มีหลักล้านหลัก10 ล้าน ส่วนใหญ่ไปเว็บพนันครับ ซึ่งทางไซเบอร์กำลังดำเนินการอยู่อีกส่วนหนึ่งครับ
แต่จริงๆสำนักพุทธเนี่ยต้องทำงานให้มากกว่านี้ไม่ใช่สำนักพุทธไปเจอเรื่องอะไรก็ไม่เดินต่อ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ตอบโจทย์ครับอยู่กับผมเจษฎาจี้สละนะครับจากคดีพระพัวพันธ์ศรีกากลายเป็นคดีพระยักยอกเงินวัดเอาไปให้ศรีกา สิ่งที่สังคมคาดหวังพระยิ่งมีสมณศักดิ์สูงก็น่าจะมีศีลาจารวัตรที่สูงไปด้วยแต่ทำไมพระที่มีสมณะสูงถึงกลายเป็นผู้ที่ทำผิดเสียเองวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับวงการสงฆ์เราจะวิเคราะห์เรื่องนี้กับอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์หรือว่าสศิวรักษ์นักวิชาการอิสระสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับทำไมวงการสงฆ์ทำไมยิ่งแก้ถึงยิ่งวิกฤต
ทั้งนี้เพราะว่า สถาบันสงฆ์นั้น ไม่มีรูปแบบการปกครองที่เหมาะสมกับสมัย เป็นที่น่าเสียดาย เป็นเหตุให้ คณะสงฆ์ในปัจจุบันนั้น มัวเมาอยู่กับสิ่งซึ่งไร้สาระเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเดิม คณะสงฆ์ของเราเนี่ยใกล้ชิดกับชาวบ้าน แต่สมัยก่อนนี่ชาวบ้าน มักจะเป็นกสิกร ทำไร่ทำสวนก็ไปวัดไปวา และทีหลังนี่มันเปลี่ยนเป็น ระบบอุตสาหกรรม คนก็ห่างวัดห่างวาเป็นอันมาก และระบบอุตสาหกรรมมันไปพร้อมกับ บริโภคนิยมทุนนิยม
ครับ
คนก็เลยไปหลงไหลได้ปลื้มกับทุนนิยมบริโภคนิยม และที่น่าเสียดายคือพระท่านรู้สึกท่านด้อย ท่านอยากจะเป็นอย่างโยม
ครับ
สมัยโบราณนะโยมอยากจะเป็นอย่างพระ ตอนนี้พระท่านอยากเป็นอย่างเรา ขอโทษนะก็เลยพระก็เลยเสียคนกันไม่ใช่น้อย
ครับ อะไรที่ทำให้พระเสียคนครับ
ก็เพราะอยากจะเป็นอย่างฆราวาส คุณเห็นไหมเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี่เป็นพระมหาเนี่ยโก้เก๋มาก เดี๋ยวนี้ต้องเป็นพระด็อกเตอร์แล้วนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคืออยากเป็นแบบชาวบ้าน
สำหรับพระระหว่างเงินกับผู้หญิงอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
ที่จริงเงินนั่นนะ มันเป็นปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งนะครับ แต่ว่า เมื่อมีเงินแล้ว เงินมันเป็นเรื่องของโลภจริต โลภจริตคืออยากได้ ส่วนผู้หญิงไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะครับเดี๋ยวนี้พระมั่วผู้ชายด้วย มันเป็นราคะจริต ราคะจริตนี่มันรุนแรงยิ่งกว่าโลภะเพราะโลภะเนี่ยต้องการเสพต้องการมี แต่ราคะจริตนั้นเนี่ยมันต้องการใช้อวัยวะเพศด้วยมันถึงว่ารุนแรงร้ายกาจมากกว่า
ทำไมพระถึงยังมีความต้องการทางเพศพระควรถือศีลไม่ใช่เหรอครับ
เป็นที่น่าเสียดายครับว่าการศึกษาของพระเอง เป็นไปในทางทฤษฎีไม่เป็นไปในทางปฏิบัติ แล้วที่ร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือว่าทฤษฎีที่เราเรียนกันสมัยใหม่เนี่ย พระไปเรียนใช้ความคิดแบบฝรั่ง ไม่มีการภาวนา อันนี้เป็นเรื่องอันตรายมากเพราะพระเนี่ยจะให้ดีเนี่ยจะต้องเริ่มจาก ต้องมีศีล และต้องมีสมาธิถึงจะเกิดปัญญา ตอนนี้ศีลเองพระก็ไม่สนใจครับ ศีลเนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับ ไม่ว่าพระไม่ว่าโยมศีลนี่แปลว่าความเป็นปกติ และความเป็นปกติอันนี้คือต้องไม่เอาเปรียบตัวเองและไม่เอาเปรียบผู้อื่น อันนี้ ปัจจัยสมัยใหม่ไม่เข้าใจประเด็นนี้เลยคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าพระไม่ว่าโยมต้องการมีชื่อเสียงต้องการมีเงินต้องการมีอะไรต่างๆต่างๆลืมไปครับศีลนี่เป็นความเป็นปกติความเป็นปกตินั้นต้องมีชีวิตที่เรียบง่าย นี่คือเรื่องศีลแต่ศีลจะให้บริสุทธิ์ เรียบร้อยดีงามก็ต้องมีสมาธิกล่าวคือต้องมีเวลาตรวจดูลมหายใจ ต้องมีเวลาพักผ่อนต้องมีเวลาพิจารณาตัวเองว่าเรามีบกพร่องอะไรบ้างแก้ไขข้อบกพร่องให้ถูกต้องดีงามที่สมัยโบราณเนี่ยพระท่านต้องปลงอาบัติ เพื่อความบริสุทธิ์สมบูรณ์แต่ผมเนี่ยน่าเสียดายว่าสมัยนี้หลายวัดไม่ปลงอาบัติแล้วและปลงอาบัติก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมเท่านั้นไม่ได้เข้าหาสาระ
ครับ
ของตัวอาบัติเลย
ปัญหาพระกับสีกานี่ควรแก้ยังไงครับอาจารย์
ไอ้เรื่องแก้เนี่ย มันไม่ใช่ของง่ายครับ ประการแรก วัดแต่ละวัดเนี่ย เจ้าวาดได้ตรวจตราดูแล ลูกคนในวัดเรียบร้อยหรือเปล่าอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเวลามาบวชนั้นนะครับ ชัดเจนเลยนะครับเวลามาบวชเนี่ย มันมีเป็นภาษาบาลีเลยนะครับ ว่าพระอุปัชฌาย์จะต้องถือว่า คนที่มาบวชกับท่านเนี่ยสัทธิวิหาริกเนี่ย ท่านจะต้องดูแลสัทธิวิหาริก5 ปีครับนวกะต้อง5 ปีถึงจะพ้นนิสัย เพราะคนเราเนี่ยมันมีนิสัยติดมาจากชาวบ้าน เปลี่ยนนิสัยจากชาวบ้านเป็นนิสัยพระเนี่ยต้องใช้เวลา5 ปีและ5 ปีนี้ต้องขัดเกลากันตลอดเวลาครับถึงจะแก้ไขได้ และสมัยนี้เป็นที่น่าเสียดายว่าอุปัชฌาย์ส่วนใหญ่ไม่ได้ดูแลพระ สมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนวัดราชบพิตรท่านบอกอุปัชฌาย์สมัยนี้เป็นอุปัชฌาย์เป็ดไม่ใช่อุปัชฌาย์ไก่ อุปัชฌาย์ไก่นะเมื่อออกเป็นฟองแล้วเนี่ยจะต้อง ฟักดูแลจนออกมาเป็นตัว แต่อุปัชฌาย์เป็ดไข่เป็ดออกมาแล้วเข็ดเป็ดมันไม่สนใจเลยครับลูกเป็ดก็ออกมาเองนี่สำคัญอยู่นี่ตอนนี้พระส่วนมากเป็นอุปัชฌาย์เป็ดไม่ใช่อุปัชฌาย์ไก่ไม่ดูแลลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็ไม่ดูแลอาจารย์นี่พื้นฐานข้อบกพร่องอันแรกเลย
ครับ
และมาอยู่ในวัดแล้ว สมภารก็ไม่ดูแล พระในวัดพระในวัดก็ หลายต่อหลายแอ่งนะครับ นี่วัดใหญ่เนี่ย
ครับ
แต่ละคณะเนี่ยเขาเป็นเอกเทศเลยนะครับ สมภารไหมครับไม่กล้าเข้าไปก้าวก่ายด้วยซ้ำไปเนี่ยอันตรายอยู่เวลานี้อยู่ตรงนี้ครับ
พระยิ่งมีสมณศักดิ์สูงทำไมถึงกลายเป็นพระที่ทำผิดซะเอง
สมณศักดิ์สูงสมัยนี้มันเป็นเกี่ยวข้องกับเงินทองครับ ขอโทษนะครับหลายต่อหลายแห่งมีการเดินเหินเสียเงินเสียทองกันนะครับ เหมือนอย่างต้องการเป็นนายพลเหมือนกับตำรวจเลยนะครับนี่คณะสงฆ์ในเลวร้ายถึงเพียงนี้แล้วติดสินบนกันนะครับเพื่อจะได้สมณศักดิ์เป็นที่น่าเสียดาย
ทำไมไม่สละครับทำไมถึงอยากได้
อ้าวเพราะว่ามันได้สมณศักดิ์แล้วก็มันก็มีเกียรติ เมื่อมีเกียรติแล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบ คนเขาก็มาเคารพนับถือ เขาไม่ได้นับถือตัวนะเขานับถือคนนับถือยศ โบราณเขาบอกยศช้างขุนนางพระนะสมัยนี้พระท่านถือยศเป็นเรื่องจริงเรื่องจังแต่ก่อนพระท่านถือว่ายศเป็นเรื่องเหลวไหลนะครับ เนี่ยสมัยนี้ท่านถือว่ายศเป็นเรื่องจริงเรื่องจังก็เป็นที่น่าเสียดายก็เลยแย่งกันอยากเป็นอยากได้ยศอยากได้ศักดิ์เป็นที่น่าเสียดายมากครับ
พระอยากได้ยศอยากได้เกียรติเนี่ยเป็นเรื่องจริงเหรอฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นแพร่หลายก็ทั่วไปหมดเลยนะครับเพราะไอ้ระบบทุนนิยมบริโภคนิยมเนี่ยมันทำให้คนอยากจะ ดีกว่าคนอื่น มีชื่อมีเสียง ที่จริงมาบวชพระเนี่ย ก็เพื่อจะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตัว มาบวชพระเนี่ยเพื่อที่จะ มีความเรียบง่าย ผมดีใจนะครับอย่างพระไพศาลวิสาโลเนี่ย ท่านพูดตลอดเวลาเลยว่าการเป็นพระนั้นเป็นสิ่งวิเศษที่สุดสำหรับมนุษย์ แล้วพระไพศาลวิสาโลผมว่าดีใจนะครับจนป่านนี้ท่านยังไม่ได้รับสมณศักดิ์อะไรทั้งสิ้นก็เป็นพระไพศาลอยู่ตามเดิมเนี่ยแม้กระทั่งองค์ไทยรมะนะครับซึ่ง ที่เบตเขานับถือว่าท่านเป็นยอดของพระในฝ่ายวัชรยานนะครับท่านรับสั่งตลอดเวลาเลย I am a simple monk อาตมาเป็นพระธรรมดา และความเป็นพระธรรมดาของท่านเนี่ยท่านตื่นตีสามนะครับตื่นตีสามมาภาวนา
อืม
ภาวนาจนเช้าถึงจะฉันเช้าตอนโมงเช้า เวลาส่วนใหญ่ของท่านเนี่ยภาวนาภาวนาเนี่ยเป็นหัวใจของพระ
ครับ
ที่จริงหัวใจของโยมด้วยนะครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าเรายกเลิกสมณศักดิ์เนี่ยจะช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้บ้างไม่ได้ช่วยได้มากหรอกครับ มันเป็นเรื่องของปลายเหตุ ที่สำคัญที่สุด ประการแรกคือต้องกลับมาที่พื้นฐาน การบวชนั้นน่ะ ที่สำคัญคือประการแรกคืออุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์เหมือนกับพ่อเลย แต่พ่อไม่ดูแลลูกก็เสร็จเลย สมัยนี้พ่อสมัยใหม่ก็ไม่ดูแลลูกอุปัชฌาย์สมัยนี้ก็ส่วนมากก็ไม่ดูแลลูก และเพราะฉะนั้น อุปัชฌาย์เนี่ยเหมือนกับพ่อนะคู่สวดเนี่ยก็เหมือนกับแม่คอยดูแล เลี้ยงดูสำคัญมากครับ ตั้งแต่เริ่มจากจุดนี้ เริ่มจากในวัดนั่นแหละครับ เป็นหัวใจหลักเลย ผมอยากจะ ให้ดูนะครับ ว่าสายที่ท่านอาจารย์ชาท่านฝึกมานะอาจารย์ชาเนี่ยท่านไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าอาจารย์พุทธทาสนะครับ แต่อาจารย์พุทธทาสเนี่ยท่านเน้น ตีธรรมะให้แตก ให้คนสมัยใหม่เข้าใจตัวธรรมะที่เนื้อหาสาระซึ่งมีคุณูปการมาก แต่อาจารย์พุทธทาสไม่มีลูกศิษย์ลูกหาเหมือนอาจารย์ชา
ครับ
อาจารย์ชาเนี่ยท่านอุทิศชีวิตเพื่อลูกศิษย์ ที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของท่านเนี่ยจะต้องเดินตามท่าน อย่างเคร่งครัด ตามกฎเกณฑ์ในพระวินัยเนี่ยสายท่านอาจารย์ชาเนี่ยเคร่งครัดมากหนึ่ง พระสายนี้จับเงินจับทองไม่ได้เลยครับ ผมเคย นิมนต์ให้เขานิมนต์พระไพศาลไปอยู่กับสายนี้ที่อังกฤษ
ครับ
เขาบอกว่าพระไพศาลไปจะต้องมีลูกศิษย์ไปด้วยไปองค์เดียวไม่ได้ถือเงินไม่ได้นี่เคร่งครัดขนาดนี้
ครับ
สองต้องบิณฑบาตเป็นวัดต้องออกบิณฑบาตทุกวัน นี่สำคัญมากเลยครับพระสมัยนี้ส่วนมากไม่บิณฑบาตกันแล้วการบิณฑบาตเนี่ยนอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยยังมีโอกาสได้รู้จักผู้รู้จักคนเนี่ยสำคัญมากอาจารย์ชาบอกว่าพระถ้าไม่บิณฑบาตเนี่ย ขาดอะไรที่สำคัญไปเลย
ครับ
นี่สำคัญมากครับและครูบาอาจารย์ต้องดูแลลูกศิษย์อย่างใกล้ชิดที่สุด ลูกศิษย์ผิดเล็กผิดน้อยต้องแก้ไข นะครับท่านสุเมโทเนี่ยเป็นพระอเมริกัน รูปแรกมาบวชกับท่านนะครับ
ครับ
โอ้โหวันหนึ่งเทศ โอ้คนติดใจมากเลยพระฝรั่งเทศ ภาษาไทย ที่ไหนได้คืนนั้นอาจารย์ทาชี้หน้าเลยอย่าเทศอย่างนี้อีกนะ ไอ้นี่จามเทศนี่เทศออกมาจากหัวใจ เราประพฤติได้แค่ไหนเทศตามนั้นเป็นของจริงไม่ใช่ของเล่น
ครับ
เนี่ยสำคัญตรงนี้ครับ
อาจารย์ครับทำไมพระในศาสนาอื่นนักบวชในศาสนาอื่นบางศาสนามีเมียได้มีเพศสัมพันธ์ได้
อะไร
ทำไมพระในพระพุทธศาสนาถึงมีเมียไม่ได้ครับ
คุณต้องเข้าใจนะครับ พระในศาสนาพุทธนั้นนะ เป็นผู้ซึ่งดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่าง ให้ฆราวาสเอาแบบอย่าง ศาสนาอื่นเขาพระหรือบาทหลวงนั้นก็เป็นตัวแทนพระผู้เป็นเจ้าเขาเป็นผู้ทำพิธีกรรม นะอย่างโดยเฉพาะศาสนาคาทอลิกนั้นนะ คุณจะฝังศพไม่ได้ถ้าไม่มีบาทหลวงคุณจะแต่งงานไม่ได้ถ้าไม่มีบาทหลวง เกิดมาคุณจะต้องล้างบาป ไม่มีบาทหลวงล้างบาปไม่ได้ อันนี้มันเป็นพิธีกรรมซึ่ง เนื้อหาสาระศาสนาพุทธพิธีกรรมเป็นเรื่องสำคัญน้อยที่สุดครับ แต่เวลานี้ บ้านเมืองของเรามันเน้นไปด้วยพิธีกรรมครับเนี่ยมันน่าเสียดายพิธีกรรมเลยเป็นเรื่องสำคัญไป ไม่ใช่ตัวสาระของศาสนาสาระศาสนาพุทธนั่นคือแต่ละคนต้องเรียนเพื่อลดความเห็นแก่ตัว เพื่อใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นและสัตว์อื่นนี่หัวใจของศาสนาพุทธอยู่ตรงนี้และคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อพระพุทธเจ้าก็ได้ อาจารย์พุทธทาสบอกแล้วพุทธรูปไม่ต้องมีก็ได้ นี่ตอนนี้เมืองไทยนี่มีพุทธรูปมากกว่าพระภิกษุแล้วนะครับไม่ใช่พุทธรูปเนี่ยมีพระเครื่องอีกพระเครื่องมาหากินกัน ศักดิ์สิทธิ์ร้อยแปดพันประการเลยครับขลังเอ่ยอะไรเอ่ยอยู่ยงคงกระพันจีบผู้หญิงได้อะไรได้มันเป็นเรื่องที่เลอะเทอะเหลวไหลมากแล้วเราก็ติดเรื่องเหล่านี้กันครับนี่สมเด็จบางองค์เนี่ยมีชื่อเสียงมากเลยครับในทางไสยศาสตร์
ครับ
แต่ก็ยังดีนะครับ แต่ยังมีสมเด็จองค์หนึ่งเจ้าอาวาสพระอารามหลวงเลยครับนั่นถึงกับปล้ำพระในวัดเลยครับแต่ผมไม่เห็นมีใครไปเล่นงานท่านนี่
การที่ไม่ให้พระมีภรรยาหรือมีเพศสัมพันธ์เนี่ย สิ่งนี้มันเป็นอุปสรรคในการศึกษาธรรมยังไงครับ
อุปสรรคสิครับเพราะว่ามันมนุษย์เราเนี่ย จะเจริญงอกงามได้เนี่ยก็จะต้องเป็นบุคคลซึ่งมีความเรียบง่าย นะครับถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ก็ต้องเปิดเผยมีเพศสัมพันธ์นี่สำคัญมากนะครับพวกเราฆราวาสเนี่ย ที่มีลูกมีเมียต้องเปิดเผย ทีนี้ปัญหาพระนั้น ท่านเป็น บรรพชิต หมายความไม่เป็นผู้ไม่ใช่ผู้ครองเรือน ออกจากเรือนแล้ว แต่เสร็จแล้ว ท่านมา ปฏิบัติยิ่งกว่าโยมมันก็เสียหายมากมากกว่าโยมสิครับเนี่ยที่น่าเศร้าน่าเสียดาย
ปัญหาพระกับสีกาเป็นเพราะพระหรือเป็นเพราะสีกาครับ
คือไม่เฉพาะสีกาอย่างเดียวนะครับสมัยนี้ผู้ชายด้วย นะ เดี๋ยวนี้ชอบผู้ชายกัน ในบางวัดขอโทษนะครับไปอาศัยอยู่คืนเดียว พระมาปล้ำแล้ว
เป็นเพราะอะไรครับพระไม่ถือศีลเหรอฮะทำไมพระถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้
นะ ก็เพราะว่าผมบอกแล้วไง ตราบใดที่คุณปล่อยให้ระบบทุนนิยมบริโภคนิยมมามีอำนาจคุณก็เชื่อตามมัน เชื่อตามทุนนิยมบริโภคนิยมหมายความว่าการเสพ เป็นของวิเศษซะแล้วยิ่งเขาห้ามคุณยิ่งอยากเสพให้มากขึ้นเสพอะไรล่ะครับเสพ ทางปาก ก็ยังไม่เสพเท่าเสพทางอวัยวะเพศ นี่อันตรายอยู่ตรงนี้
ความเสื่อมถอยของพระพุทธศาสนามาจากอะไร
นี่แหละครับ ศาสนาพุทธที่เสื่อมก็เสื่อมเพราะเหตุว่า ไม่รักษาตามพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนะครับ เมื่อตอนก่อนจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานท่านบอกท่านไม่ต้องตั้งใครตัวแทนท่าน ให้พระธรรมวินัยเป็นตัวแทนท่าน เมื่อเช่นนั้นแล้วเราก็ต้องถือพระธรรมวินัยเป็นหลักและพระวินัยเนี่ย ท่านกำหนดไว้เหมาะกับเป็นขั้นๆเลยนะครับอย่างพวกเราฆราวาสเนี่ย ก็ต้องมีศีลห้า ศีลห้านี่ก็ชัดเจนเลยนะครับ ศีลข้อที่หนึ่งนี่ไม่เอาเปรียบในเรื่องชีวิต ไม่ใช่ชีวิตเราอย่างเดียวในชีวิตสัตว์อื่นด้วย และการเอาเปรียบสัตว์อื่นเอาเปรียบตัวเองด้วย นะศีลข้อที่สองนี่เป็นเรื่องเอาเปรียบทางทรัพย์สิน ศีลข้อที่สามเป็นเรื่องทางเพศ ศีลข้อที่สี่เป็นเรื่องของสัจวาจา แต่ศีลข้อที่ห้าเนี่ยเราไปมุ่งกันที่เหล้าที่เบียร์ที่จริงมันไม่ใช่นะครับศีลข้อที่ห้าอะไรก็ตาม ที่ทำให้คุณ ไม่มีความประมาทนั่นศีลข้อที่ห้า โฆษณาชวนเชื่อต่างๆเนี่ยผิดศีลข้อที่ห้าทั้งนั้นครับ เนี่ยถ้าเราเข้าใจสาระศาสนาพุทธแล้วเนี่ยจะเห็นได้ศาสนาพุทธนั้นเป็นหลักให้เราดำเนินชีวิตเพื่อไม่เอาเปรียบตัวเองไม่เอาเปรียบผู้อื่น จากพื้นฐานอันนี้เราจะสามารถประพฤติปฏิบัติโดย เห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา คือลมหายใจครับ ตอนนี้เขาไปเข้าใจว่าอำนาจสำคัญเงินสำคัญ แย่งกันเป็นนู่นเป็นนี่กันแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือลมหายใจ เพราะถ้าลมหายใจหยุดเมื่อไหร่เราก็ตายเมื่อนั้น แต่ ลมหายใจนั้น เราฝึกลมหายใจจากความเกลียดให้เป็นความรักได้ จากความเห็นเป็นตัวให้ลดความเห็นแก่ตัวหัวใจของลมหายใจสำคัญที่สุดนะครับที่ท่านเรียกว่าอานาปานสติ นี่อันนี้สำคัญที่สุด เป็นที่น่าเสียดายว่าพระก็ดีโยมก็ดีหลายต่อหลายคน ไม่เน้นมาลมหายใจสำคัญที่สุด
การที่มีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพระทำให้คนรุ่นใหม่ไม่นับถือศาสนาไหมครับ
อันนี้ต้องแยกแยะให้ชัดนะครับ คนรุ่นใหม่ เขาจะไม่นับถืออยู่แล้วเขาก็อ้างนู่นอ้างนี่ ที่จริงการที่เรารู้ว่ามีอลัชชีมากขึ้น มีความชั่วร้ายมากขึ้น ถ้าคนรุ่นใหม่มีสติปัญญาก็ต้องคิดสิครับนี่เราจะช่วยแก้ไขอย่างไร ให้มันดีขึ้น เมื่อวันก่อนเนี่ยมีพระมหาผมหลายองค์เลยนะครับปรึกษาผมเรื่องนี้ผมว่าประการแรกนะครับพระคุณเจ้า 4-5 รูปเนี่ยนะพุทธปฏิบัติให้ดี ถือตามพระวินัยให้มั่นคงเท่านี้แหละครับเริ่มจากจุดนี้จะไปแก้คนอื่นเลยแก้พวกเรากันเองทำเท่านี้แหละครับก็แก้ไขได้แล้วและผมที่น่าดีใจมากนะครับเดี๋ยวนี้ก็คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะที่มีการศึกษาดีเริ่มหันมาศึกษาปฏิบัติธรรมมากขึ้นซึ่งที่น่าชื่นชมน่ายินดีนะครับตอนนี้เรามองเฉพาะในแง่ลบแต่มองในแง่บวกด้วยเพราะศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่เปิด ให้คนซึ่งต้องการใช้สติปัญญา เปิดให้คนที่ต้องการที่จะฝึกฝนตัวเอง ให้ดีขึ้นและฝึกฝนตัวเองให้มีประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ให้มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเชื่ออะไรซ้ำไปฝึกได้ตัวเองทั้งหมดเลยอันนี้เป็นที่น่าดีใจนะครับคนที่หันมาหาศาสนาพุทธ ในแง่นี้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆไอ้ส่วนความชั่วร้ายมันก็เป็นเงาตามตัวไปอีกแบบหนึ่งอย่าไป เห็นว่าความชั่วร้าย เป็นสิ่งที่เลวร้ายอย่างเดียว เขามาเตือนเราให้เราหันเข้าหาคนงามความดีด้วย
วงการสงฆ์วันนี้ต้องปรับตัวยังไงครับ
ประการ ที่หนึ่งนะครับมหาเถรสมาคมเนี่ยเป็นสถาบันที่ หมดความหมายเลย เพราะกรรมการมหาเถรสมาคมเนี่ยโดยกฎหมายนะครับ ต้องสมเด็จพระราชคณะเป็นกรรมการ สมเด็จพระราชคณะเนี่ยกว่าจะเป็นได้ต้องอายุ70แล้ว แล้วรองจากนั้นก็ต้อง พระผู้ใหญ่ทั้งนั้นพระเหล่านี้ไม่รู้เรื่อง ความเป็นไปในโลกทั้งนั้นครับก็เลยรู้เฉพาะเรื่องโลกของตัวเองโลกของตัวเองมีอะไรก็มีเรื่องของสมณศักดิ์เรื่องใครจะเป็นพระเจ้าอาวาสใครจะเป็นเจ้าคณะภาคใครจะเป็นเจ้าคณะอำเภอ ทำในสิ่งซึ่งขอโทษนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลย เป็นที่น่าเสียดาย
ถ้าจะปรับต้องปรับยังไงครับให้สงฆ์นั้นทันสมัย
ที่จริงเขาเคยทำนะครับ เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆ2475ก็เรียกร้อง เพราะว่าพระ ส่วนใหญ่เนี่ย รู้สึกว่าการปกครองขึ้นอยู่กับพระผู้ใหญ่จำนวนน้อย เมื่อเปลี่ยนแปลงก็ออกกฎหมายมาเป็นปี2484นะครับให้มีสังฆสภา ให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกเหมือนผู้แทนราษฎรเลยครับให้มีสังฆสภาและ ให้มีสังฆนายกสังฆมนตรีซึ่งเป็นตัวแทนไปจากสังฆสภาและตรวจสอบได้และก็มี มีระบบศาลด้วยครับมีระบบศาล ซึ่ง ไม่ประเสริฐที่สุดนะครับแต่อย่างนั้นมันดีกว่าระบบ มหาเถรสมาคมเวลานี้เพราะระบบมหาเถรสมาคมนี้เป็นระบบแบบ สมบูรณาสิทธิราชเป็นล้าหลังที่สุดอย่างน้อยฉบับ2484เนี่ยมันเป็นไปในระบบประชาธิปไตย ผมจะเปลี่ยนแปลงเพียงเอา พระราชบัญญัติ2484กลับมาใช้ใหม่ ก็ยังไม่สายเกินไป อันนี้ไม่ใช่ดีวิเศษที่สุดนะครับแต่อย่างน้อยมันดีกว่าระบบที่เป็นอยู่เวลานี้
นอกจาก พระที่จะต้องปฏิรูปตัวเอง พุทธศาสนิกชนคนอย่างเราจะช่วยได้ยังไงบ้าง
ช่วยให้เราคือเราก็ต้องเข้าใจนะครับ เป็นที่น่าเสียดายว่าญาติโยมไม่เข้าใจ เรื่องศาสนาเลย แล้วก็สักแต่ว่าทำ ยกตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้ใส่บาตร เอาเงินใส่เลยนะครับ มันผิดนะครับพระรับเงินผิดนะสองใส่บาตรเนี่ยเอาถุงพลาสติกเอาโฟมใส่ลงไป ในวัดเนี่ยโฟมถุงพลาสติกเต็มไปหมดเลยครับและสิ่งพวกนี้มันทำลายไม่ได้แต่เรื่องเหล่านี้ ญาติโยมไม่สนใจเลยพระก็ไม่สนใจที่จะสอนญาติโยมนี่ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับสิ่งที่จะต้องสอนโยมคือการทำบุญควรจะทำในสิ่งซึ่งไม่เป็นภัยแก่ธรรมชาติไม่เป็นภัยแก่สิ่งแวดล้อมไม่เป็นภัยอะไรต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่ทำกัน มันเป็นที่น่าเสียดายครับ
สุดท้ายครับอาจารย์กลับมาที่เรื่องพระ พระจะต้องวางตัวยังไงที่จะเรียกศรัทธาคืนจากคนได้ครับ
พระที่ดี ก็คือพระซึ่ง มีความปล่อยวางให้มาก อ่อนน้อมถ่อมตัวให้มาก นะครับ อย่าไปตะเกียกตะกาย อย่าต้องการความใหญ่โตอย่าต้องการเป็นนู่นเป็นนี่ อันนี้นี่สำคัญมาก เป็นที่น่าเสียดายว่า เดี๋ยวนี้หาพระอย่างนี้ได้ยากแล้ว เพราะระบบมันพาให้คนอยากเป็นใหญ่เป็นโตกัน อยากจะเคืองอยากจะเบ่งอยากจะอวดอิทธิฤทธิ์ต่างๆเป็นที่น่าเสียดายมากครับเนี่ย เรา ผิดเป้าหมายทั้งหมด มหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่ง ก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่ามหาวิทยาลัยทางโลก อยากจะเอาอย่างมหาวิทยาลัยทางโลก อันนี้สำคัญมากเมื่อตัวเองรู้สึกมีปมด้อยแล้วเนี่ยก็ทะเยอทะยาน อยากจะแก้ปมด้อย ยิ่งแก้มันยิ่งไปกันใหญ่ข้อสำคัญที่สุดคือต้องรู้จักตัวเอง นะ การเป็นพระนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นปริญญาด้วยซ้ำไป ขอให้ ถือศีลาจารวัตรให้เรียบร้อย ถึงแม้จะ ฉันแล้วเอนเพลแล้วนอนก็อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำโทษให้ใครผมเห็นว่าพระพวกนี้ก็ยังดีกว่าพระที่ออกมาจุ้นจ้านต่างๆ เนี่ยผมว่า ต้องเข้าใจเรื่องของพระให้เรียบร้อยให้เข้าใจนะครับเป็นที่น่าเสียดายคนสมัยนี้ไม่เข้าใจพระกันแล้วเพราะคนแต่ก่อนเนี่ยอย่างคุณอย่างผมนี่ อย่างน้อยก็ต้องบวชกันสักพรรษาหนึ่ง พรรษาหนึ่งไปอยู่วัดก็ยังเห็น
ครับ
ในพรรษาหนึ่งเนี่ยก็เห็นว่าพระท่านมีจุดเด่นอะไรบ้างท่านมีจุดด้อยอะไรบ้างก็เข้าใจท่าน ก็เข้าใจท่านเห็นใจท่านนะท่านก็เป็นคนเหมือนกับเรานี่แหละแต่ก็มีจุดเด่นจุดด้อยเนี่ยเมื่อมีจุดด้อยแล้วก็จะช่วยแก้ไขจุดด้อยยังไง ก็ให้มันดีขึ้น ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก
ถ้ามีหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าใดที่อาจารย์อยากจะยกมาเตือนสติพระในปัจจุบันบ้างครับ
ที่จริงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นนะครับ สรุปได้ไม่ยากเลยนะครับเมื่อพระ นางมหา ประชาบดีโคตมีพระแม่นา ซึ่งตั้งภิกษุณีขึ้นใหม่ ไปทูลพระพุทธเจ้าว่าท่านจะ เสด็จออกไปบำเพ็ญพรตภาวนา ให้พระเจ้าแนะนำว่าอะไร พระเจ้าบอก นี่ จำเท่านี้ไปพอแล้วโคตมี อะไรก็ตาม ที่ช่วยเธอมักน้อย เดินตามนั้นอะไรที่ช่วยเธอมักใหญ่อย่าเดินตามนั้น อะไรที่ช่วยให้เธอลดความเห็นแก่ตัวถ้าเดินตามนั้นอะไรที่ทำให้เธอเห็นแก่ตัวอย่าเดินตามนั้น ง่ายๆครับ กล่าวอีกในหนึ่งคือว่า <coughs> ทำให้เป็นบุคคล ซึ่ง มีประโยชน์กับตัวเองมีประโยชน์กับผู้อื่น นี่ทำเท่านั้นเอง ไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้นะครับ
วันนี้เราคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าวงการพระสงฆ์ไทยกำลังอยู่ในช่วงเวลาวิกฤตเราก็อยากจะเห็นวงการพระสงฆ์มีการปรับตัวปรับกฎหมายให้ทันยุคสมัยแล้วก็กลับมาเป็นที่นับถือของผู้คนต่อไปวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราครับ